ก็ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าหิมวันตสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องผู้ทำลายอวิชชา ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมหกประการ พึงทำลายขุนเขาหิมพานต์ได้ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงอวิชชาอันเลวทรามเลยคือหนึ่ง เป็นผู้ฉลาด ในการ เข้าสมาธิ หมายถึงฉลาดเลือกอาหารและฤดูที่ เหมาะแก่การเจริญสมาธิ สอง เป็นผู้ฉลาดในการ ให้สมาธิ ตั้งมั่นได้ หมายถึงสามารถ รักษาสมาธิให้ดำรง อยู่นานได้ สาม เป็นผู้ฉลาด ในการ ออกจากสมาธิ หมายถึงกำหนดเวลาที่จะออกจาก สมาธิได้ สี่ เป็นผู้ฉลาด ในความ พร้อมแห่ง สมาธิ หมายถึงสามารถทำสมาธิจิต ให้มีความ ร่าเริงได้ ห้า เป็นผู้ฉลาดในอารมณ์ แห่งสมาธิ หมายถึงฉลาด ในการ เว้นธรรมที่เป็น อุปการะแก่สมาธิแล้ว เลือกเจริญ แต่ธรรมที่ เป็นอุปการะ แก่สมาธิ ก็คืออารมณ์ ที่เป็นนิมิตเครื่องหมาย สำหรับทำให้ จิตกำหนด คืออารมณ์ที่ เป็น ไตรลักษณ์ ข้อที่หก เป็นผู้ฉลาดใน อภินิหารแห่งสมาธิ หมายถึงฉลาดการเจริญ สมาธิขั้น ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน ตามลำดับ จนเกิดความชำนาญ ในขั้นสมาธิที่สูงขึ้นไป ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย ฉักกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสอง เจริญพร